สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Traffic Driving Zone Racing นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือแข่งรถกันอีกแล้วนะครับที่ณตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมแข่งรถที่อ่าทางตรงกันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับที่จะเป็นการเล่นประมาณนี้นะ แล้วเราอ่ามีหน้าที่นะครับทำการอ่าใส่เกียร์นะครับ นี่ครับให้ตรงจังหวะแล้วทำการอ่า perfect อะไรแบบนี้นะครับผมนะเวลาที่แบบเข้าเกียร์อะไรประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับยิ่งเกียร์สูงๆนะครับไอตัวช่อง perfect สีเขียวมันก็จะเล็กเล็ก
But it's not that simple.
ลงเรื่อยๆนะครับนะ
You didn't realize trail.
มีตำรวจไล่ด้วยเหรอคือต้องบอกเลยว่า cutscene ของตัวเกมเนี่ยยังแจ่มเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ต้นคลิป
The police have surrounded the area.
วิดีโอนี้นะครับผู้ชมครับนี่ภาพอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังนะครับก็ตามสไตล์เกมแข่งรถ
You've lost everything.
drift ทางตรงนั่นเองท่านผู้ชมครับไม่เยี่ยม
Now you have to start from scratch.
ดูกันครับผมเราจะได้เล่นคันนี้แบบในช่วง tutorial ด้วยไหมมาแล้วนะท่านผู้ชมครับอันนี้จะได้แข่งจริงๆแล้วนะครับหลังจากหลุดตัว cutscene เมื่อกี้ไปที่เราเล่นนิดหน่อยนะครับนะมา สู้กันนะครับนี่รถที่เราเลือกมานะ คือช่วงแรกมันก็จะมีรถที่แบบสามารถปลดล็อกได้นะครับประมาณหนึ่งนะ มา นำเป็นทุ่งครับผม มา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  นี่ครับ perfect อีกแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เกียร์นะครับเอา Perfect ไว้ก่อน นี่ครับโอ้ไม่ทันนะครับโดนนำเป็นทุ่งเลยอันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวเกมนะเวลาที่ออกตัวแย่นะครับ คืออันนี้คือน่าจะแพ้แบบเอ่อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชมครับอันเนี้ยเราแพ้นะ คือบางทีตอนออกตัวหรืออะไรแบบเนี้ยเราควรทำได้ดีกว่านี้บางทีถ้าไม่ไหวนะครับไปอัปเกรดรถมาต่อครับผมเมื่อกี้เราแพ้ไปใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้นะครับ มีไนตัสเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ออกตัวเป็น slow นะครับ slow start นะครับ โอ้แต่นำเป็นทุ่งเลย อันนี้จะมีไนตัสอยู่ด้านซ้ายนะครับ ดูครับโอ้โห โอ้โห my god นำเป็นทุ่งเลยนะ คือมันดูเวอร์วังนะ เออเอาเรื่องเลยครับเอาเรื่องกว่าเดิมเยอะเลยนะเพราะว่าตั้งแต่เราไปทำการเพิ่มในส่วนของตัวไนตัสนะครับหรือไนโตคือระบบมันบังคับเพิ่มนะมาต่อกันครับ มาต่อมาต่อ เรายังออกสตาร์ทแบบ perfect ไม่ได้เลยโอ้โหเป็น bad start อีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไอ้ที่เราแพ้เมื่อกี้มันบังคับแพ้ไง เออ มันบังคับแพ้นะครับ ในตัดไม่มีนะครับ ในตัดศูนย์อยู่นะตอนนี้ ชนะแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับผมนี่ครับร้อยห้าสิบกว่าๆมาต่อกันครับผม คือต้องบอกเลยว่าในแต่ละรอบนะครับ มันเล่นเร็วจบเร็วนะ เล่นเร็วจบเร็วนะครับ โอเค โอ้โห โอ้โห ลูกพี่ อะไรจะขนาดนั้น เจอเกียร์สามไปแล้ว ตบเกียร์สี่เข้าไปครับผม นำเป็นธงแล้ว เกียร์ห้ากำลังจะมาเปล่า perfect อีกแล้วนะครับผม อันนี้คือแบบ สบายๆนะ คือมันเป็นเกมที่แบบ เออเล่นง่ายนะครับผม เกมนี้เนาะในแต่ละรอบใช้เวลาในการเล่นไม่เยอะนะครับ จริงๆก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิโดยประมาณนะครับ ไม่ได้เยอะนะ ทีนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าเมนูของตัวเกมนะครับ หน้าเมนูของตัวเกมเนาะ เราสามารถปรับแต่งด้านซ้ายบนนะครับ ในส่วนของชื่อโปรไฟล์นะครับ ถ้าสมมติว่าเออยังไม่ได้ตั้งนะครับ เราก็ตั้งชื่อโปรไฟล์ของเราลงไป เนาะ นี่ครับ มันก็เปลี่ยน เอาเอาไม่ได้กดตกลง โอเค แล้วกดด้านขวาล่างนะครับ มีคนใช้ชื่อนี้แล้ว โอ้ my god เนี่ยครับ พอเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Jameindy หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมต้องใส่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพราะมีคนชื่อ อ่า ใช้ชื่อ Jameindy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูรถในเกมนี้กันก่อนนะครับ คือรถในเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น อ่า tier ต่างๆเนี่ยครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะครับ แต่ละ C นะครับ มันก็จะมีรถในคลาสที่ อ่า แตกต่างกันไป แต่รถบอกเลยว่าสวยอยู่นะในแต่ละคลาสนะครับ อย่างเช่นคันที่ผมเลือกมาก็คือจะเป็นคันนี้ นะครับ นี่แล้วพอ ซี สอง นะครับ เราชอบรถแบบที่ดูแบบเก่าๆหน่อยนะ นี่แบบเนี้ยเออ พอ tier ซี สาม นะครับ รถมันก็จะแบบเริ่มหรูขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มดูแบบอลังการงานสร้างขึ้นนะ อันนี้เหมือนพอร์ตเลย ใช่ไหมเนี่ย อ่า แล้วก็นี่ครับ อ่า ซี สี่ นะครับผม รถมันก็ดูดีขึ้นเนาะ แต่ผมชอบประมาณนี้ นี่ แบบประมาณเนี้ย ด้านขวาจะเป็น stat นะครับ แต่ละ tier มันต่างกันอยู่แล้วเนาะ พวกความเร็วการเร่งนะครับ top speed อะไรประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็น tier บนสุดแล้วนะครับ เราสามารถเก็บเงินในเกมนะครับทำการปลดล็อกเพิ่มเติมได้ แล้วในเกมนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ มาเมนูที่สองด้านซ้ายล่างนะครับ performance เนาะ ตัวนี้เราสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับ ในตันเรามีแล้วเนาะ ในส่วนของตัวพวก Max พวก Turbo อะไรแบบนี้ ถ้าเราเก็บเงินในเกมได้นะครับ มาทำการอัปเกรดนะครับ มันจะได้ทำการบวก status เพิ่มเติมไปนะครับ พวกเครื่องนะครับ เกี่ยวกับพวก Top Speed นะ แล้วก็อาจจะบวกบ้างเล็กน้อยนะครับ หรืออาจจะไม่บวกเลยก็ได้ เนี่ยมันจะมีบอกด้านขวาบนนะครับ อ่า ตรง stat นะครับ มันจะมีบอกนะ มันขึ้นบวกศูนย์ก็คือแทบจะไม่บวกอะไรเลยนะ เออ เนี่ยบวกศูนย์ เนี่ย อัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี inventory นะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อันนี้จะเป็นการแต่งรถเพิ่มเติมนะ เนี่ย inventory นะครับ ไม่ใช่สิ ไอตัวนี้นะครับ ข้าง inventory เมื่อกี้ผมกดโดนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ข้างๆ inventory ครับ ตัวนี้นะครับ คือสามารถปรับแต่งพวก แม็ก เพิ่มเติมได้นะ เออ ก็คือแต่งรถได้ประมาณนึงนะครับ เนี่ย สามารถปรับแต่งได้เนาะ อันนี้เราไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เราไม่มีมันนี่ในการปลดล็อกเนาะ นี่ครับ ติดได้นะ นี่ เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ เพ้นไลน์นะครับ ไม่เอา สีนะครับ สามารถปรับแต่งได้นะ คือมันสามารถปรับแต่งหลายๆอย่างได้ โอเค เนี่ย ควันเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร เออ ควันเพื่ออะไร อันนี้จูน นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ ปรับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับ ส่วนการเล่นจะเป็นด้านขวาล่างนะ ซ้ายด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็มันจะมีโหมดให้เราเล่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแข่งกับบอส ต่างๆนะครับ ในแต่ละบอสนะครับ มันก็จะมี challenge ให้แข่งนะครับ สามารถทำการปลดล็อก ของต่างๆได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกที่เป็นโซนพิเศษหรืออะไรแบบนี้ให้เราเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วกันเนาะ พอสตาร์ทเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ มันจะมีการโหลดฉากแบบนี้นะครับ ที่เป็น cutscene เท่ๆในการขับรถอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งลองเข้ามาที่ตัว map นะครับ นี่ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ รถด้วยนะ ถึงจะกด perfect ดี แต่ถ้ารถไม่แรงนะครับ ก็แค่นั้น นี่ครับ โห ดูครับ นำเป็นทุ่งเลย โอ้โห ยาวไปครับผม สบายๆนะ กลัวไม่นำ เอาอีก เอาอีกได้ไหม เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ